เรามาถ่ายให้เพื่อนๆชมตอนเย็นนะคะ ต้นไม้หอมเรานอนหลับแล้วนะคะ เห็นใบห่อๆแบบนี้คือเขานอนหลับนะคะเพื่อนๆ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนกฤษณาของเราอีกนะคะมาดูกันว่ากฤษณาของเราในสวนหรือไม้หอมของเราในสวนนี้โตขนาดไหนแล้วนะคะเพื่อนๆที่เราเพิ่งลงปลูกไปนะคะที่ทำคลิปไปนะคะไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆกฤษณาที่เราปลูกไปเมื่อตอน ฤดูแล้งที่ผ่านมานะคะ นี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ต้นกฤษณาของเราโตดีมากเลยค่ะ แถวนี้คือ เราใส่ ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยขี้ไก่นะคะที่เราทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าต้นเขาจะอวบใหญ่สมบูรณ์มากเลยนะคะใบก็ใหญ่งามมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะคือข้อดีนะคะของเกษตรอินทรีย์ข้อดีของปุ๋ยคอกนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ให้เพื่อนๆชมรอบๆเลยนะคะ ตรงแถวนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะก็จะไม่ค่อยงามนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ จะไปเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะอันนี้คือใบเริ่มเหลืองนะคะอันนี้คือขาดปุ๋ยละ ทีนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ฝั่งขวา นี้จะได้ปีหนึ่งนะคะก็สูงไป2 เมตรแล้วนะคะ พอมาฝั่งซ้ายมือนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นต้นโตขึ้นมาอีกนิดนะคะ อันนี้ก็คือปลูกได้4 ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มโตมากแล้วนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่ปลูกพร้อมกันทีเดียว ปลูกพร้อมกันทีเดียวการดูแลรักษาเราดูแลไม่ไหวนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องมาทยอยแบ่งล็อกปลูกนะคะ เพื่อให้เขาโตสู้กับหญ้าไหวนะคะแล้วเราก็ ดูแลรดน้ำไหว นะคะอีกอย่างคือเงินทุนนะคะ ในการมาเดินระบบน้ำนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องทยอยทำนะคะถ้าเราไม่มีทุน แต่ถ้าเรามีทุนอยู่แล้วเราสามารถที่จะทำครั้งเดียวได้เลยนะคะแล้วก็จ้างคนงานมารดน้ำให้ แต่ที่สวนนี้จะเน้นทำเองนะคะ เหนื่อยแต่คุ้มค่ามากเลยนะคะ ดูจากต้นที่ความสูงของต้นก็ได้1 เมตรแล้วนะคะเพื่อนๆงามมากเลยค่ะ เมตร 50ได้แล้วนะคะ อันนี้ ที่เห็นงามไวเพราะว่าเรามีความเข้าใจนะคะ เราเข้าใจใน ต้นกฤษณาแล้วนะคะว่าเรา สามารถที่จะดูแลเขาได้ สู้กับปัญหารู้โลกรู้ ดินนะคะ เนี่ยนะคะ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถาม หรือว่าคำแนะนำอะไรก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะนี่เราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ว่ากฤษณาในสวนเราโตแล้วนะคะ หญ้าก็เขียวปีเลยนะคะเพื่อนๆก็จะตัดหญ้าเอานะคะจะไม่ได้ใช้สารเคมีในการมาฉีดฆ่าหญ้านะคะ เห็นไหมคะ เรามาถ่ายให้เพื่อนๆชมตอนเย็นนะคะ ต้นไม้หอมเรานอนหลับแล้วนะคะ เห็นใบห่อๆแบบนี้คือเขานอนหลับนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้6 โมงเย็นนะคะที่เรามาถ่ายก็เลย เป็นว่าเหมือนกฤษณามันใบห่อๆเหี่ยวๆนะคะคือจริงๆแล้วเขานอนหลับนะคะ กฤษณา6 เดือนนะคะหรือไม้หอม6 เดือนนะคะเพื่อนๆงามมากเลยนะคะต้นไม้ถ้าเราใส่ใจดูแลกินอิ่มนอนหลับนะคะเขาก็เหมือนคนนะคะ ถ้าเขาได้ปุ๋ยได้ รับการดูแลอย่างดีเขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนะคะเราสูง150 กว่านะคะ ต้นไม้ก็ระดับหน้าอกเราแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ